ครับวันนี้ก็จะพามาดู โดรนนะครับที่ใช้อุปกรณ์ไล่อากาศอัตโนมัติจาก TCR Drone นะครับตอนนี้น้ำยาก็หมดนะก็ทำการเติมน้ำยาไปใหม่ นะครับ น้ำยาไปใหม่นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นโดรนปกติเราจะ ทำการไล่อากาศก่อนขึ้นฉีดพ่นนะครับด้วยก๊อกตัวนี้นะครับเนี่ยก๊อกตัวนี้นะครับ นะแต่โดรนลำนี้นะครับ นักบินได้เอาตัวไล่อากาศอัตโนมัติจาก TCR Drone มาใช้นะฮะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูหลังจากเติมน้ำแล้วว่าไม่ต้องเปิดก๊อกไล่อากาศนะฮะซึ่งจะสามารถไล่อากาศอัตโนมัติได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ นะฮะน้ำไม่หยดนะฮะน้ำยาไม่หยดเลยนะจากหัวฉีดนะครับ ครับตอนนี้ทางนักบินก็ได้ เติมน้ำยาแล้วก็ใส่แบตเรียบร้อยนะครับ ก็ลำดับต่อไปก็จะตามขั้นตอนปกติเลยนะครับ เราจะดูเลยว่าเราทางนักบินไม่ได้ใช้ก๊อกในการไล่อากาศนะครับ เดี๋ยวจะดูชัดๆเลยนะครับ นี่ นะครับน้ำยาก็ออกมาเองอัตโนมัติเลยนะครับเป็นการไล่อากาศอัตโนมัติจาก อุปกรณ์ไล่อากาศอัตโนมัติจาก TCR Drone นะครับ คือต่อไปเราไม่ต้องถ้าน้ำยาหมดถังนะเราไม่ต้องก้มๆเงยๆหรือบางท่านนักบินบางท่านอาจจะลืม ไล่อากาศ บินขึ้นไปข้างบนแล้วต้องบินลงกลับมาเพื่อทำการไล่อากาศนะแต่ถ้าติดตั้งอุปกรณ์ไล่อากาศอัตโนมัติจาก TCR Drone นี่ไม่ต้องทำการไล่อากาศจากก๊อกเลยนะครับ นะ แล้วครับบิน ได้เลยนะครับ นะครับอันนี้นักบินก็จะเริ่มทำการบินขึ้นไปแล้วนะครับ หลังจากไล่อากาศอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องใช้ก๊อก ในการเปิดเพื่อไล่อากาศนะครับ ก็เดี๋ยวนักบินก็จะขึ้นไปแล้วนะครับ